สวัสดีครับ สถานีพยาบาลนะครับ วันนี้พบกับช่วง กับข้าวกับบาลนะครับ วันนี้จะทำแกงฟักทอง ซึ่งฟักทองนี้เราเก็บไว้ในตู้เย็นไว้นานแล้วนะ น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ ค่อยมาปอกเปลือกเนาะ เอาหั่นเป็นเท่ากับที่เราจะเอาไปทำนะครับ จริงๆจะหั่นตามร่องแหละ มันร่องผิดร่องตั้งแต่ตอนแรก เดี๋ยวเรามาปอกกันเลย วันนี้ฝนตกนะครับ ก็จะมีเสียง ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กรบกวนหน่อย จะล้างแบบผ่านน้ำเอานะครับ ก็สังเกตว่าจะปอกออกไม่หมดเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นฟักทองที่เราปลูกเอง เป็นฟักทองที่แม่ปลูกนะครับ เห็นไหมที่ไปเดินรอบบ้านตรงนั้นอ่ะ มันก็จะมีเถาตรงนั้นแหละ แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝนมันก็ไม่ค่อยติดละ แบ่งกินแล้วครึ่งลูก เดี๋ยววันนี้ก็จะมา กินที่เหลือ พักไว้ก่อน วันนี้ลืมบอกไปนะครับว่าเราจะแกงใส่อะไร จะแกงใส่ไก่ย่าง5ดาวที่เหลือนะครับ ของเหลือไม่ใช่ของบูดของเสียกินได้นะครับ เราสามารถเอามาทำอาหารได้ ไม่ใช่ว่าเรากินเมนูแบบเดิมแล้วเราเบื่อเราจะโยนทิ้งไม่ใช่นะครับ เอามาทำกับข้าวได้ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆ เอาแบบไหนดี เอาแบบ มาบีออกหน่อยแล้วกัน แบ่งออก แล้วชิ้นใหญ่มันจะไม่ซึมน้ำแกง แต่ว่ามันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วนะครับ กินเพื่อเราใส่เพื่อมันจะได้มีโปรตีนด้วย ถ้าไม่งั้นมันก็จะมีแต่ผักกับไอ้นี่เนาะ กับน้ำกะทิมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ มันต้องมีโปรตีนด้วย เขาก็จะปรุงรสมาอยู่แล้วนะครับ แต่จะหั่นบางๆแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าบางมากมันก็จะเละอะ ถ้าเป็นไก่ย่างอะ เพราะว่าเนื้อมันร่วนอยู่แล้วอะ แต่ว่าถ้าเราแกงเรารู้แล้วเราก็อย่าไปคนมันเยอะ เรียบร้อย กะทิแบบนี้เก็บไม่ได้นะครับ แช่ในช่องธรรมดาไม่ได้ต้องแข็งเท่านั้น ไม่งั้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะบูด ดังนั้นต้องใช้ให้หมดในครั้งเดียว ถ้าไม่หมดเนี่ยต้องแช่แข็ง เดี๋ยวเบาไฟก่อน ไฟแรงไป เราหล่อน้ำกะทิให้ละลายนะครับ แล้วจากนั้น เราก็จะใส่พริกแกงลงไป พริกแกงลงไปเลยดีกว่า หนึ่ง อันนี้ทำไม่เยอะนะครับ ใส่ประมาณนี้พอ จากนั้นผัดให้หอม จากนั้นใส่ไก่ลงไปผัด ให้มันซึมเครื่องนะครับ ให้มันซึมเครื่อง จากนั้นเติมน้ำเปล่า เดี๋ยวให้เดือดก่อนนะครับ เราถึงจะใส่ฟักทองนะ แล้วหั่นฟักทองนะครับ จากนั้นใส่ฟักทองลงไปนะครับ ต้มฟักทองไปเรื่อยๆจนฟักทองสุกแล้วถึงใส่น้ำกะทินะครับ ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปรุงรสก่อนเนาะ เกือบสุกแล้ว น้ำก็เริ่มงวดนะครับ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว เมื่อกี้ มันก็ยังจะ จืดๆอยู่นิดนึง เดี๋ยวชิมอีกที ความเค็มได้ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง นิดหน่อยนะครับ แค่นี้พอ แล้วก็ ผงชูรสนิดหน่อย จากนั้น น้ำปลา 1 2 3 4 5 6 7 7พอ น่าจะพอดีละ แค่นี้ เติมกะทินะครับ กะทิ เขย่าก่อนนะ กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ตามสะดวก กะทิที่ดีคือ กะทิที่ลดราคานะครับ ยี่ห้อไหนลดราคาใช้ได้หมดเลย แบบนั้นแหละ แล้วก็รอเดือด ก็จะสุกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เดือดสักพักหนึ่งทีนี้ เราไม่มีใบโหระพาเนาะวันนี้เราก็เลยจะใส่แค่ ใบมะกรูดนะครับ วิธีฉีกใบมะกรูดเนี่ย อันนี้ก้านใบเนาะ คือเราฉีกเนี่ย เราฉีกดึงมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะไม่ติดเส้นกลางใบตรงนี้มา นี่ เห็นไหม มันก็จะมีอย่างเงี้ยเหลือไว้ ใส่ประมาณสัก5ใบ โอ้ควันขโมงเลย หอม อร่อยแน่นอน อุ้ย ไฟแรงไป สุกแล้วนะครับ เห็นไหม เราก็จะได้แบบนี้ ใส่ไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใบหอมระเหยอย่างอื่นเนาะ เราใส่แค่อันนี้อย่างเดียว มันก็จะต้องใส่เยอะหน่อย จริงๆต้องใส่โหระพานะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกไม่ได้แวะตลาดก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ เดี๋ยวชิมอีกที ถ้าอร่อยก็จะโอเคพอละ โอเค เรียบร้อย กินได้ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย น้ำลายไหล <laughs> ทำเองน้ำลายไหลเอง ข้าวอยู่ข้างล่างนะ อุ้ยร้อน อร่อย อันนี้ฟักทองแม่ปลูกเองเลยนะ กินหมดไหมเนี่ย ไม่ให้กินหมด กินไม่หมด เพราะว่าไม่อร่อยนะ ไม่อร่อยแต่ว่ามันเยอะ ตักมาเยอะเกิน เด็กๆบอกว่า แกงเวลาแกงพริกแกงแล้วก็ใส่กะทิอร่อย อร่อย ควันยังออกเลย เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำอะไรกิน เดี๋ยวอย่าลืมมาติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย